สวัสดีจ้ะพี่น้อง YouTube มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่มีนาจ้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่มีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะคานอเรียเออน่ะเป็นเป็นเกาะเกาะหนึ่งเกาะน้อยๆอยู่ในหุบเขาจ้ะเกาะน้อยๆในทะเลนั่นแหละแต่อยู่ในหุบเขานี่กะจ้ะพี่น้องบ้านเมืองเขาเจ้าในหุบเขาเด้อพี่น้องจะบ่มีต้นไม้แต่ว่าเป็นเมืองขึ้นของสเปนติดเขตชายแดนของแอฟริกาจ้ะทวีปแอฟริกาสังเกตบ่มีต้นไม้จ้ะพี่น้องต้นไม้ทุกอย่างนี่คือคือจั่งต้นหมากต้นมะพร้าวนี่เขาเจ้าซื้อมาปลูกอะเห็นบ่พู้นถนนถนนรถแล่นแถวนี้ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาอั่นบักตูมมะตูมญี่ปุ่นมาปลูกจ้ะกับต้นหมากหลายจ้ะนั่นเขียวๆก็เป็นต้นตูมญี่ปุ่นมาปลูกจ้ะพี่น้องนี่เป็นที่ท่องเที่ยวของแถวยุโรปจ้ะส่วนมากคนแถวยุโรปเขาเจ้าใช้เครื่องบินนั่งเครื่องบินบ่หลายจ้ะบ่หลายชั่วโมงเขาเจ้าจะมาเที่ยวแถวนี้ล่ะจ้ะจะเป็นเมืองขึ้นของสเปนสเปนมีหลายเกาะจ้ะพี่น้องมีหลายเกาะมานั่งเครื่องบินจากสวีเดนมาหกชั่วโมงจ้ะพี่น้องได้มีโอกาสมาเที่ยวอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของพี่ติ๊กแล้วจ้ะครั้งที่สองของพี่ติ๊กแล้วมาเที่ยวอยากมาเก็บความทรงจำครั้งครั้งแรกมากะเป็นผ่านๆหูผ่านตาแบบบ่ชินบัดนี้มารอบสองก็เริ่มรู้นะจ๊ะเนาะเรียนรู้ไปเก็บบรรยากาศกาศสวยงามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันใดเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่นั่นนั่นเลี้ยวไปหันมีแต่อพาร์ตเมนต์กับโรงแรมนี่จ้ะพี่น้องโรงแรมส่วนมากจะเป็นโรงแรมหลายอพาร์ตเมนต์ก็หลายฝรั่งพวกเขาเจ้าอยู่แถวยุโรปเขาเจ้าไปไสมาไสบ่ได้เขาเจ้ามีเงินมีคำเขาเจ้าก็มาซื้ออพาร์ตเมนต์แถวนี้ล่ะจ้ะซื้ออพาร์ตเมนต์เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ไปอยู่นี่มันอากาศร้อนจ้ะอากาศเมืองร้อนคือจั่งลักษณะร้อนเลยจ้ะบ่มีหิมะมื้อนี้อากาศกำลังแดดดีจ้ะแดดดีมีห้างจ้ะห้างสรรพสินค้ามีมีอั่นแถวนั้นก็เป็นร้านอาหงอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นบาร์เป็นหม้องท่องเที่ยวดนตอกดนตรีให้คนได้เบิ่งได้ชมจ้ะยามมื้อแลงฮึมๆๆอยู่ เบิ่งดินเขาเจ้าแหน่จ้ะ ดินหิน โอ้ย แร่ธาตุ เกลือธาตุ อันอิหยังเกี่ยวกับเหล็กไฟหินไฟนี่อยู่นี่หมดเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ สำพ้อมันแบบอยู่แบบสบายแม่จ้ะ เบิ่งไกลๆนี่มองเห็นรถด้วยจ้ะเนี่ย รถแล่นนั่น ในหุบเขา มีแต่ภูเขานี่เขาสิเจาะจ้ะ เจาะภูเขาขับรถสอดมุมนั้นมุมนี้จ้ะ เขาเจ้าพัฒนาเจริญรุ่งเรืองดีจ้ะ นักท่องเที่ยวก็หลาย เกาะนี้ก็หลาย มีหลายเกาะ คนก็หลายตลอดจ้ะพี่น้อง แดดสว่างสว่าง โรงแรมจ้ะ โรงแรมที่ติ๊กมาพักผ่อน ก็บ่แพงดอก มาอยู่อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง มากับสามี สามีใจดี พามาเที่ยวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอาภาพงามๆสวยๆมาเบิ่งมาให้ชม เจ้าเฮ็ดดียังวะ ปีที่แล้วมาก็พากันขับรถอ้อมเกาะแม่จ้ะ อ้อมเกาะไป เดี๋ยวจะไปกระโดดน้ำอยู่จ้ะนะ ติ๊กจะไปกระโดดน้ำแล้ว มาก็ให้คุ้มค่าเนาะจ้ะเนาะ อยู่เมืองหนาวก็อยู่แต่เมืองหนาวก็มีแต่หิมะ จะเก็บภาพงามๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฝากติดตามช่องน้อยๆแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ จะเก็บภาพงามๆมาให้เบิ่ง อันนี้ก็ในขึ้นแถวยุโรปจ้ะ แต่ว่าอยู่ออกเหนือๆของประเทศของทวีปแอฟริกา แต่ว่าเป็นเป็นของประเทศสเปนจ้ะ ของเมืองขึ้นสเปน มีเกาะห้าหกเกาะ โอ้ บ่ถึงหรอก หนึ่งเกาะ สองเกาะ สามเกาะ สี่เกาะ คันแม่นบ้านเราก็เกาะภูเก็ต เกาะกระบี่ เกาะนั่นเกาะนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เกาะหลีเป๊ะไปจั่งซั้น แต่อยู่นี่เบิ่งแหน่เขาเจ้าอยู่แบบหุบเขาแหมพี่น้อง เขาลงมา อยู่แบบ โอ้ย พี่ติ๊กเพิ่งมานี่มื้อ มื้อแรกจ้ะพี่น้อง มื้อแรกคือมื้อที่สอง เออ มื้อที่สอง อยู่จักสามสี่มื้อก็กลับแล้ว สิพยายามเก็บภาพงามๆมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ติดตามแหน่ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม กดซับสไครบ์ กด กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ มื้อใดจะเช่ารถขับไปเที่ยวตามเกาะสิส่งภาพงามๆถ่ายภาพงามๆมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อาหารการกินเขาเจ้าก็แซ่บแซ่บของประเทศนี่ ส่วนมากเจ้าใช้ขมิ้นหลายจ้ะ ขมิ้นเขาเจ้าก็ใช้หลายพวกเกี่ยวกับเครื่องต่างๆ เครื่องเทศ นี่โป๊ยเซียนเขาเจ้าก็งาม โป๊ยเซียนน้อยบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีต้นไม้เดะจ้า นี่ก็แต่ละห้องจ้ะ อพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมเขาเจ้าก็กว้างจ้ะเห็นบ่ นี่เป็นห้องรับแขก โอ้ ห้องหยังเกาะ ห้องดูทีวีจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นห้องนอนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวพร้อมจ้ะ มีเตาแก๊ส มีพัด มีเตาแก๊สตู้เย็น มีสิ่งสะดวกสบายให้พร้อมเลยจ้ะ แม่นเราสิบ่ไปกินอาหารข้างนอก เราซื้อมาเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้จ้ะ แบบสบาย แบบประหยัดไปอีกพร้อมจ้ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากนะจ๊ะ สิส่งภาพสวยๆงามๆให้เบิ่งตลอดเด้อจ้า อันนี้คลิปแรกเนาะจ้ะเนาะ คลิปแรก ต่อไปก็มีคลิปต่อไปคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า